ดีไซน์มันจะเป็นแบบกึ่งๆรถแม่บ้านนะครับ แต่ว่าเขาก็จะนิยามว่ารถสปอร์ต เพราะว่ามันแค่ไม่มีถังน้ำมันตรงกลาง 150 cc แคมเดียวแต่ 4 วาล์วเห็นไหมมันไม่ธรรมดานะครับ swing arm ยาวแล้วก็เป็นโช้คเดี่ยว ระบบแบบนี้ทำให้เวลาเราขับที่ความเร็วสูงนะมันจะไม่ค่อยเลื้อยค่อยส่าย มันจะมีความมั่นคงในการเข้าโค้งค่อนข้างจะดี แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้ไฟขอทางแล้วก็แค่กดต่ำลงไป กดมันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ Start Stop Engine มาให้นะครับ แล้วก็ยังมีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยเห็นไหม ประสบการณ์ที่ผมเคยใช้ CBR 150 มานะครับ ขนาด 150 cc เนี่ยก็คือพอดีขี่ มันจะมีขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป มีแรงบิดสู้เนินได้พอสมควร แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ระดับหนึ่ง ส่วนราคาของรุ่นนี้ 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ แม่บ้านก็ได้ใช้สปอร์ตก็ได้นะฮะสำหรับใครที่อาจจะจำเป็นต้องมีรถแค่คันเดียว แล้วก็ราคาไม่แพงมาก รถคันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกก็ได้นะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันนี้นะครับก็คือ Exciter 150 นะครับรถดีที่โลกลืมนะฮะมันดียังไงในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลยแล้วกันนะครับรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือ Exciter 150 นะครับนี่มันสวยงามมากเลยนะจริงๆนะดูในมือถือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่พอมาดูตัวจริงนะครับนี่มันสวยเลยนะท่านผู้ชมตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดปี 2021 นะครับ Exciter RC นะครับนี่ก็คือชื่อรุ่นของเขาสีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นสีแดงนะครับแดงดำนะฮะนี่แดงก็จะเป็นแดงสักๆนะครับสีเดียวกันกับแดง X-Max นะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆก่อนนะครับนี่ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับนี่มันก็จะมีหลุม3หลุมนะครับก็จะมีไฟสูงตรงกลางแล้วก็ไฟต่ำซ้ายขวานะครับไล่ลงมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือไฟ daylight นะครับนี่เป็นเส้นซ้ายขวานะครับสวยนะจุดนี้นะครับก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์มันจะออกเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูเลยแล้วกันนี่นะครับตอนนี้ก็คือเปิดสวิตช์แล้วนะครับนี่ไฟ daylight นะฮะต่ำลงมาอีกนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับนี่ข้างในก็จะเป็นหลอดไส้เนาะแต่ตัวนี้จะเป็น LED นะครับนี่เห็นไหมไฟเลี้ยวนะครับชุดข้างนะครับมันก็จะเป็นมิติประมาณนี้นะครับนี่ ชุด fairing สิ่งที่ทำให้คันนี้นะครับดูพิเศษก็คือในเรื่องของดีไซน์มันจะเป็นแบบกึ่งๆรถแม่บ้านนะครับแต่ว่าเขาก็จะนิยามว่ารถสปอร์ตนะครับเพราะว่ามันแค่ไม่มีถังน้ำมันตรงกลาง นะครับแต่ว่าอย่างอื่นมันก็เป็นรถสปอร์ตหมดเลย นะครับอย่างตัวโช้คอัพหน้านะครับถ้าเรามองจากมุมนี้นะครับชุดบังโคลนนะครับก็จะติดกับตัวโช้คอัพหน้านะครับซึ่งโช้คอัพหน้าก็จะเป็นแบบ telescopic นะครับขึ้นไปก็จะเป็นแฮนด์ นะครับแต่ว่าโช้คอัพหลัง นะครับโช้คอัพหลังจะเป็นแบบรถสปอร์ตเลยนะครับนั่นก็คือเป็นแบบ swing arm ยาวแล้วก็เป็นโช้คเดี่ยว นะครับระบบแบบนี้ทำให้การขับขี่มันดีมากนะครับท่านผู้ชมจริงๆนะเวลาเราขับที่ความเร็วสูงนะมันจะไม่ค่อยเลื้อยค่อยส่าย นะครับมันจะมีความมั่นคงในการเข้าโค้งค่อนข้างจะดี นะครับนี่ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ Spark 135 มาก่อนนะครับก็จะเป็นระบบโช้คเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ารถรุ่นนี้นะครับจะมี สิ่งที่โดดเด่นขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือยางหลังนะครับนี่ยางหลังเท่ารถสปอร์ตเลย นะครับนั่นก็คือ ใช้ยางเบอร์ 120/70 ขอบ 17 นะครับ ก็ใช้ล้อแม็กรถสปอร์ตเลย นะฮะนี่ยางใหญ่ ส่วนล้อหน้านะครับล้อหน้าก็จะเป็นเบอร์ 90/80 ขอบ 17 นะครับล้อแม็กเป็นแบบแม็ก 5 ก้านนะครับ สวยนะครับสวยงามมากเลย แม็ก 5 ก้านแต่ว่า ตัวดีไซน์สังเกตดูครับดีไซน์มันก็จะเป็นโป่งๆนะครับนี่ ข้างหน้าก็จะเป็นจานดิสเบรกนะครับขนาด1ลูกสูบนะครับไม่มี ABS นะฮะด้านหลังก็เช่นกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นระบบดิสเบรกนะครับขนาด1ลูกสูบของนิสซิน สีทองสวยงามเลย เรามาดูที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับที่มัน แทบจะไม่ต้องแต่งเลยนะถ้าเป็นผมเอาไปผมก็จะขี่อย่างนี้แหละนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น LED นะครับ นี่ ตัวบังโคลนท้ายนะครับนี่บังโคลนท้ายก็เป็นแบบ ยื่นยาวออกมานะครับโคตรเท่เลยนะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบก็ไปถอดทำท้ายสั้นก็ได้นะครับ โดยทรงของรถแล้วมันเป็นรถที่เท่มากเลยนะ แต่ข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่ความเท่ของตัวรถอย่างเดียวนะ ตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นขนาด150 cc นะครับเสื้อสูบเป็นแบบ dual seal นะครับ dual seal ก็คือเขาทำให้มันลื่นพิเศษนะครับมันจะช่วยลดแรงเสียดทานนะครับเป็นแบบแคมเดียวนะครับแต่4วาล์วนะครับว้าว เห็นไหมมันไม่ธรรมดานะครับขนาดของลูกสูบนะครับมีขนาดใหญ่ถึง57มิลลิเมตรนะครับคูณกับระยะชักอยู่ที่ 58.7 มิลลิเมตรนะฮะ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแน่นอนครับก็ต้องเป็นระบบ หัวฉีดนะครับแล้วก็จุดระเบิดด้วยระบบ TCI นะครับ เกียร์นะครับเกียร์มีทั้งหมดอยู่5เกียร์นะครับแล้วก็มีคลัตช์มือนะครับนี่ มันคือรถสปอร์ตดีๆนี่แหละ Exciter นะครับดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือ เขารวมความเป็นรถครอบครัวด้วยนั่นก็คือมีสตาร์ทเท้ามาให้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ในกรณีที่สตาร์ทมือมันมีปัญหาเราก็สามารถสตาร์ทเท้าได้ นะครับนี่คือข้อดีมากๆนะครับแล้วก็มีขาตั้งคู่ให้นะฮะ ง่ายต่อการล้างรถหรือว่าการบำรุงรักษาหรือแม้แต่การทำความสะอาดโซ่รถนะครับ นี่ซึ่งมันต้องทำอยู่แล้วเนาะนี่มันจะช่วย ได้เยอะมากนะครับขาตั้งคู่นะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวเรือนไมล์นะครับพอเปิดสวิตช์นะครับปาบ โอ้โหล้ำยุคมากเลยครับดูทันไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟบอกเกียร์มาให้นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะเป็นวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข็มไมล์นะครับมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับข้างบนนี้ก็คือรอบเครื่องนะครับนี่เห็นไหม มันเหมือนรถสปอร์ตเลยอะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีไฟบอกสถานะต่างๆอยู่ข้างบนตรงนี้ นะครับพอถัดมาทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่ ถ้าเราสังเกตดูนะครับจะมีไฟพาร์ทมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับจุดนี้ก็คือไฟสูงนะครับแต่ถ้ากดลงมา ปกติเราจะใช้ไฟต่ำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากใช้ไฟขอทางแล้วก็แค่กดต่ำลงไปนะครับ กดมันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ นี่ก็คือความใส่ใจของยามาฮ่าเขานะครับเล็กๆน้อยๆก็ใส่ให้มานะครับแล้วผมมองว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือแต่นะครับ เวลาปกติมือเราจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเวลามันฉุกเฉินขึ้นมานะครับสิ่งแรกที่อยู่ใกล้มือเราก็คือแตรนะครับนี่ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะถ้าของ Honda เองเขาจะเอาไฟเลี้ยวลงมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันใช้งานบ่อยเนาะ แต่สำหรับ Yamaha เขาก็คงอาจจะคิดว่าถ้าเกิดมันจะเป็นฉุกเฉินมันง่ายต่อการเอื้อมนิ้วมือนะครับนี่ แล้วก็ไฟพาร์ทตรงนี้นะครับ พอหัดมาที่ด้านขวามือนะครับขวามือก็จะมีนี่ท่านผู้ชมมี Start Stop Engine มาให้นะครับโคตรชอบเลยนะฮะแล้วก็ยังมีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วยเห็นไหม เวลากดมันก็จะกระพริบสองข้างนะครับแล้วก็สตาร์ทมือนะครับ แล้วก็สายคันเร่งนะฮะจะเป็น2เส้นนะครับก็คือสายเร่งแล้วก็สายดึงกลับนั่นเองนะครับ2เส้นนะครับนี่ รถสปอร์ตแท้ๆนะฮะมาที่กุญแจนะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบตัวล็อก2ชั้นนะครับก็คือจะมีฝาปิดมาให้ นะครับ ตัวกุญแจก็ สวยงามนะครับนี่แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของ Exciter ก็คือสามารถเปิดเบาะ ตรงนี้ได้เลย นะครับกุญแจไอเนี่ยนะ แค่เปิด ปิดเห็นไหม เบาะก็จะสามารถเด้งขึ้นมาได้นะครับ ปั๊บนี่ อาจจะไม่มีพื้นที่เก็บของอะไรนะครับเพราะว่ามันคือรถสปอร์ตนะฮะรถแม่บ้านสปอร์ตเนาะ ถังน้ำมันนะครับขนาด 4.2 ลิตรนะครับก็คือวิ่งได้เกิน100กิโลแน่ๆนะครับอาจจะถังเล็กไปนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เดินทางไกลแต่ว่ามันมีถังขนาดใหญ่ขายนะครับในกลุ่ม Exciter นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นถังอลูมิเนียมใหญ่ถึง7ลิตรนะครับสำหรับถังแปลงของเขานะครับ ก็ท่านผู้ชมลองเข้าไปดูในกลุ่ม Exciter นะครับ ถ้าได้ถังตัวนั้นโอ้สบายเลยนะครับวิ่งทะลุ 200-300 กิโลเมตรได้สบายๆนะครับ ใต้เบาะก็เป็นขนาดเรียวยาวนะครับเพราะว่ามันออกแบบ สปอร์ตนะฮะนี่อาจจะนั่งได้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่สำหรับคนซ้อนนะครับ แต่ว่า มันสวยไง ความเพรียวบางของมันน่ะก็คือจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับนี่ มันสวยนะครับจริงๆนะ ผมเคยใช้ Spark 135 มาก็เพราะว่า ดีไซน์แบบนี้แหละนะครับคิดถึงเหมือนกันนะเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะเก็บคันนี้ไว้เหมือนกัน <laughs> นี่สีทั้งหมดมีอยู่3สีนะครับก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้แล้วก็สีเทาส้มดำนะครับก็จะเป็นสีเทานั่นแหละแล้วก็สติกเกอร์สีส้ม นะครับส่วนราคาของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาแบบเย้ายวนใจมากนะท่านผู้ชม 65,000 บาทแต่ได้เครื่องถึง150 ซีซีนะครับ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะ สวยครับสวยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบใช้แบบกลางๆเนาะใช้แบบแม่บ้านก็ได้ใช้สปอร์ตก็ได้นะฮะ สำหรับใครที่แบบ อาจจะจำเป็นต้องมีรถแค่คันเดียว แล้วก็ราคาไม่แพงมากรถคันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกก็ได้นะครับ ประสบการณ์ที่ผมเคยใช้ CBR 150 มานะครับท่านผู้ชม ขนาด 150 cc เนี่ยก็คือพอดีขี่นะครับท่านผู้ชมมันจะมีขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป มีแรงบิดสู้เนินได้พอสมควร นะครับแล้วก็สามารถทำความเร็วได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเลือกรถหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเนี่ยก็รถ 150 cc นี่แหละนะครับก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ โอเคครับก่อนจบคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งนะครับขายรถยามาฮ่าทุกรุ่นเลย นะครับ นี่มีทุกรุ่นจริงๆนะท่านผู้ชม WR 155 นี่ R 15นี่ XMAX 300 นะครับ ผมก็ออกที่ร้านนี้แหละนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาลพังโคนนะครับ หาไม่ยากนะครับ มีรถยามาฮ่าทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนต้องการให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนๆนะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่ Exciter โคตรเท่ฮะท่านผู้ชมโคตรเท่เลยอะ